เอา ขายลอตเตอรี่พี่บ้านยังมาขายน้ำน้องน้ำท่าบ้านี่เอาแล้ว
เอา เอาเอาเขาว่ามีบุญบั้งไฟอยู่ไส
โอ้ย
มาบุญบั้งไฟด้วยดิ
ปองเนาะเจ้าเนาะ มีศูนย์ศูนย์บ่นั่น
บ่มี
<laughs> ก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ วันนี้ก็มาพบกับโปรแสน ชาแนล คือเก่าครับผมนะครับ วันนี้มาหมายบึงระน้ำนะครับผม บรรยากาศก็บ่ค่อยดีปานไหนดอก สีครึมๆไม่จังฝนสิตกนี่ มากับพี่บ้าพุ่นน่ะเตรียมของแล้วพุ่นฝ้าวคัก กันเรื่องตกปลาน่ะฝ้าวก็มู คันให้ไปไถหน้าเดี๋ยวนั่นเดี๋ยวนี่เดี๋ยวบ่มีน้ำมันเดี๋ยวนอดขาดพี่น้อง มาตกปลาเร็วๆๆๆๆๆเพิ่นว่า ครับ เตรียมของแล้ว นี่บรรยากาศบึงระน้ำของเรานะครับปีนี้น้ำขึ้นเร็วครับพี่น้อง
ปลาหลาย
ปลาคือสิไหลดอกแต่ว่าสิกินเบ็ดบ่เท่านั้นล่ะ ครับ
ที่เก่าหลายอยู่
บรรยากาศนะครับ ยามมื้อเช้า โอ้ยแต่ผมก็มีฝูงควายอยู่ ติดตามเบิ่งพี่น้องสิหมันบ่มื้อนี้ผู้เพิ่นฟ้าวก็ฟ้าว
อู้ปลายังขึ้นเนี่ย
เหยื่อเด็ดเพิ่นว่าเช็ดทุกราย
ปลายังขึ้น โอ้ยคือบ่ขึ้น เป็นว่าคนบรรยากาศตรงยิ้มยิ้มเย็นสบายครับ เอาหลอกกันเอามาแก้เบิ่งคันแดดแน่ ก็เลยเปิดคลิปอยู่
แห้งแก่แห้งหลับ เชื้ออย่างดีครับ เชื้อธรรมชาติ
ยกขึ้น
อืม หลายอีกหน่อย ไม่จะได้หลับดี อีก
มันจะหิ้งให้
ทุกอย่าง
กระตุกบ่เป็นหยังเลยอยากจะเอันรับเลย
มันรับไง
ครับ สีหน้าไปสอนนะคือสีสอน ตอนนี้ก็ใส่หัวหน้าแม่บิด ยินเลยยินเลย แต่มันลงบ่ได้อาบน้ำนี่โม่ลูกโลกเนี่ย ไม่ใช่ลายโคกผมว่า โอ้โห
เอาไม่หก
ดีใจ แต่ตั้งมาประกอบโอ้หอมเลย ไม่เดินสายใหม่
หอมคือวัด
ปั๊บ
เป็นจังไดล่ะหำสำบายดีอยู่บ่
แจ๋วแจ๋ว
ใครมาตกปลาเด้อกับใครมานั่งหลับ
โอ้ปลาตัวยาตัวยานักเอง
เงียบเขาพี่น้องปลาบ่เข้า พากันนั่งหาวันๆอยู่นั่น เบิ่งบรรยากาศพี่น้องเป็นตะปลาเขาแห่งใดมื้อนี้ โอ้ย
เขาก็มีเขามีตัว
ลิมิตซีรีอยู่มีหยังตอดพ่อตู สิได้เมียฮอเขาให้เด้ เสียความรู้สึกอย่างดี เบิ่งวิวทิวทัศน์ บึงละน้ำ <laughs> ตาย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 
ตั้งเมียถือ
ยันกระช่างตกน้ำอยู่ดอกมื้อนี้ บางคนก็เมียบอกว่าไปไถนากับบ่ไปเด้ ฟ้าวคักฟ้าวมาตกป่าว่าซั่นเข้าแท้เข้าแท้เพิ่นว่าเงียบมิดจีรี ปลาบ่เข้ารับมิดจีรีเลยบัดนี้ อย่าสิจาดเพิ่นเลย เฮ้ยไปเบ็ดเร็ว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 เฮ้ยลาไปแล้วเร็วเร็ว
โอ้ย ไหน
เร็ว
ฮะ โอ้ย
หลับหลับ หลับ สบายแท้
แม่นอยู่
อี อย่าเพ้อเด้อปลาใหญ่เขาได้ น้องนี่มีปลาใหญ่ได้สิบอกให้ นั่งจนหลับยังตอดพ่อโต ตายแล้วมื้อนี้
ใช่คิด
จะนั่งหลับได้
เวลาป้าสบาย
เพิ่นต้องการปลาสวายเพิ่นว่า มันจะเผือนะ มาแล้วเด้อของใหญ่ สิอยู่ต่อคือจังไหนของใหญ่มาแล้วใด พี่น้องคักบรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝน ยันอยู่บ่ได้ดนดอกคือ เก็บของกลับบ้านแล้วล่ะ ปลาก็บ่เข้าบรรยากาศก็ เป็นตะนอนเว้นแต่ได้ล่ะ ไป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 เก็บของกลับบ้าน หาเตรียมไฟไปแต่ไต่อึ่งมื้อแลงน่ะ
บ่ได้กินดอก
<laughs> ว่าได้กินอึ่งบ่คือว่าได้กินปลา
บ่ได้กินปลา
บ่ได้กินดอกมื้อนี้จะได้ก็บ่ได้กินดอก นะครับ ก็ขอฝากพี่ฝากน้องนะครับโปแสน ชาแนล โปแสน ชาแนล นะครับ เข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดติดตามนะครับพี่น้อง ครับสำหรับวันนี้ก็ขอ ลาพี่น้องไว้สำหรับนะครับไว้ก่อนหน้าค่อยพอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับผม